ต้องทำผิดเบอร์ไหน เจ้าเพปถึงต้องติดคุกเนี่ย ไปดูเรื่องราวตลกร้ายแห่งคุก Eastern State กันคุณ
ถึงแล้วทุกคนฟิลาเดลเฟีย
ถึงแล้วค่ะ คือเมืองฟิลาเดลเฟียเนี่ยเป็นเมืองที่เก่าแก่ เป็นเมืองหลวงของอเมริกานะคะ ก่อน
อืม
รัฐวอชิงตันดีซี
อืม
ก็จะเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์
พอยในวันนี้ของเราก็คือเราจะพาไปเที่ยวคุก คุก ตอนนี้ถึงแล้วนะคะที่คุกด้านหน้าแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคุณมณีเข้าไม่ได้เอ้ย อดเข้านะจ๊ะอดเข้านะจ๊ะรอในรถนะลูกเดี๋ยวนิวจะไปเก็บเรื่องราวมาให้ดูกัน ตอนนี้นิวก็เข้ามาในคุกแล้วนะคะซึ่งตอนนี้นิวเข้ามาคนเดียวเพราะว่า น้องยุ้ยตัดสินใจที่จะเข้าตอนกลางคืนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนแล้วก็มันจะมีความน่ากลัวแต่ว่านิวไม่กล้าเข้าตอนกลางคืนนิวก็เลยเข้ามาตอนกลางวันเพื่อจะมา ดูเรื่องน้องหมาลาบราดอร์ที่ชื่อเบบให้ทุกคนดู เดี๋ยวต้องรีบเดินหน่อยก็ตอนนี้เป็นห้องขังเนาะอันนี้เขาก็จะบอกเล่าประวัติด้วยของพวกนักโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ละห้องก็ ยังคงความเป็นแบบ มีอุปกรณ์มีของที่เคยใช้มีห้องน้ำ โอเค อันนี้เขาบอกว่าเป็นคุกที่ น่ากลัวด้วยคือเหมือนมีมีมีประวัติในเรื่องของผีสิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะที่จะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแต่น่าสงสารอันนี้คือเจ้าเอฟเป็นเจ้าหมาที่ ติดคุกตลอดชีวิตเขาอยู่ในคุกเจ็ดปีเพราะว่าเขาอะไปฆ่าแมวของเมียข้าราชการใหญ่คนหนึ่งตายทีนี้เมียเขาก็ไม่พอใจมากเขาก็เลยให้สามีเขาอะสั่งให้เพปเข้าคุกและขังตลอดชีวิตแล้วเพปก็มีชีวิตในคุกเจ็ดปีแล้วก็ตายไปแต่ว่าเขาบอกว่าเรื่องเล่าจริงๆมันอาจจะเป็นแบบจริงแล้วหมาตัวนี้มันดื้อมากดื้อมากจนแบบว่าเออเจ้าของอ่ะเขาไม่อยากจะเลี้ยงไว้ทีนี้ก็เลยจะเอาไปปล่อยแต่ทีนี้จะไปปล่อยที่ไหนดีล่ะเขาก็เลยแบบเออเอามาปล่อยในคุกนี่แหละเอามาให้เล่นกับนักโทษให้นักโทษรีแลกซ์อะไรเงี้ยเพราะจริงแล้วแต่ก่อนสมัยก่อนอะคุกเนี้ยมันเป็นคุกที่เออขังนักโทษคนเดียวแล้วนักโทษก็เครียดขังขังแต่อยู่ในห้องไม่ให้เจอกัน พอเจ้าเบบเข้ามาก็มาช่วยทำให้นักโทษรีแลกซ์ด้วยแต่ก็น่าเสียดายเนอะที่เขาไม่ได้มีบอกประวัติของเจ้าเหมียวตอนนั้นว่าเป็นเจ้าเหมียวสีอะไรชื่ออะไรแล้วก็ไม่ได้มีรูปถ่ายเลยอะค่ะเป็นแค่ประวัติของเจ้าเพปเฉยๆแต่ว่าก็เป็นประวัติที่น่ารักดีถึงจะเศร้านิดหน่อยเนาะเป็นเรื่องราวในอดีตมานิวก็เออ คุณมณีก็มาตามหาความจริง <laughs> ซึ่งได้ความจริงมาแค่นี้โอเคแล้วเดี๋ยวเรานิวก็จะพาเดินดูรอบๆคุกค่ะ ไป เก็บภาพให้ดูกันนะ เมื่อกี้นี้เพิ่งออกมาจากคุกนะคะ ไปดูเจ้าเพ ชรลาบราดอร์สีดำแล้วเราก็เจอ
Sit, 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 sit.
<laughs> เจ้าเพชรตัวปลอมลาบราดอร์สีดำไฮ
Sit, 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 sit.
เกเรหรือเปล่ากัดแมวหรือเปล่าลูก
Stay. Stay.